เตี้ยกินก่อนลูกเนี่ย มัวแต่จะส่องกิ้งก่าเนี่ยถึงเวลาแล้วก็ไม่กินฮะ วันนี้ดูสิ ส่องอะไรใหญ่เลย มานี่ลูกมา มามัมก่อนเร็ว อ่า คนเก่งเร็ว มามัมก่อนเร็ว อุ้ยทำไมไม่กินละลูกเร็วเดี๋ยวมันหายกรอบนะ คนเก่งมามีรู้แล้วว่ามันมีกิ้งก่าอยู่ตรงนั้นเออหนูต้องกินก่อนครับ เออ แล้วหนูก็มากินตรงโต๊ะนี่ มานี่มานี่มา มากินตรงโต๊ะนี่มามีถืออย่างนั้นไม่ไหวมันหนัก มานี่มา เออโอ้ไอเออโอ้มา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  มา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  มาละ เออ มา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 แล้วคนเก่งคนเก่งเลย โอ้ตายแล้ววันนี้กินยากแล้ว มัวแต่สนใจอย่างอื่นแล้วเนี่ยมามีก็ไม่รู้ว่าหนูสนใจอย่างอื่นอยู่เนี่ยมามีก็เลยเทกรอบๆลงไป ใน อาหารของหนูแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวกรอบๆมันก็จะไม่กรอบแล้วนะ เตี้ยครับหม่ำหน่อยครับ ลูกครับ มา หม่ำหน่อยคนเก่ง แกะกินก่อนกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไปยุ่งกับกิ้งก่าลูก โอ้ตาย อ่ะกินก่อนนะคนเก่งนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่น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 ทำไมยืนอย่างนั้นนะดูเขายืนดิ ดูเขายืนดิ เมื่อกี้หล่นลงไหม <laughs> ดูท่ากินเขา โอ้โหโอ้ท่ากินของนักรบพร้อมรบเหรอลูกเหรอ พร้อมสู้รบใช่ไหม เออเราต้องปกป้องอธิปไตยของบ้านเราใช่ไหมลูก ตอนนี้เขาสู้รบกันนะเดี๋ยวมีซื้อเสื้อทหารให้ เออเตี้ยจะได้ไปออกรบเลยเนี่ยเตี้ยเขาเก่งมากเลยดูสิเขายืนมั่นเลยนั่นน่ะ ดูท่านี้ดูท่า ท่ามามีเอง <laughs> มามีแค่ลุกขึ้นมามีลุกขึ้นหัวไปชนนี่นี่ไม่ต้องตกใจ โอ๊ยตายแล้ววันนี้ทุลักทุเล เออเป็นการกินที่ทุลักทุเลดูเขาดูเขา อืมเขาแข็งแรงกำยำนะคะ เขาสามารถเป็นทหารหันเป็นทหารกล้านะ ปกป้องชาติบ้านเมืองได้นะ ตอนนี้เขากำลังปกป้องบ้านอยู่ อืม อ้าวกินก่อนลูกกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ อืม